มาทำบุญใส่บาตรนำกันเด้อจ้าทุกคนอธิษฐานบุญไปนำกันค่ะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสุทินังวัตเมธานัง อาสาวะขยาวหังโหตุข้าวข้าพเจ้าขาวดังดอกบัว ยกเหนือหัวบูชาพระพุทธบูชาพระธรรม น้อมนำถวายพระสงฆ์มุ่งตรงต่อพระนิพพาน ขอให้พบดวงแก้ว ขอให้แคล้วบ่วงมาร ขอให้ทันพระศรีอานในอนาคตการอันใกล้นี้เถิดสาธุ ข้าพเจ้าขอตั้งจิตอุทิศผล บุญกุศลแผ่ไปให้ไพศาล ถึงบิดามารดาและอาจารย์ ทั้งลูกหลานญาติมิตรสนิทกัน คนเคยร่วมทำงานการทั้งหลาย ขอให้มีส่วนได้ในกุศลผลบุญฉัน ทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวัน ขอให้ท่านได้กุศลผลนี้เอ่ยสาธุ บุญที่ข้าพเจ้าทำวันนี้ ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุขสุขภาพแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าจน มีเงินมีทองเหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บ ขอให้ครอบครัวข้าพเจ้ามีความสุข ขอให้ลูกให้หลานได้ทำงานดีๆ เจอแต่สิ่งดีๆ เจริญก้าวหน้า ในหน้าที่การงานแล้วก็มีความสุข ส่วนลูกที่เรียนก็ขอให้เรียนในด้านที่เขาชอบ พบเจอแต่กัลยาณมิตร เจอเพื่อนดี เจอสังคมดีๆ แล้วก็หลานน้อยก็เป็นเด็กดีเลี้ยงง่าย อย่าไข้อย่าไอ เป็นเด็กเฉลียวฉลาด มีสติปัญญาเฉลียวฉลาด เป็นคนดีของพ่อแม่แล้วก็เป็นเด็กที่กตัญญู เป็นผู้ใหญ่ที่ดีของครอบครัว เป็นผู้ใหญ่ที่ดีของสังคมต่อไปค่ะ แล้วก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนที่มาร่วมโมทนาในครั้งนี้มีความสุขความเจริญ คิดหวังสิ่งไหนก็ขอให้สมหวัง คิดเงินก็ให้ได้เงิน คิดทองก็ขอให้ได้ทองค่ะ ให้ครอบครัวมีความสุขเจริญในหน้าที่การงานร่ำรวย ข้าพเจ้าก็จะขออุทิศบุญในครั้งนี้ ให้บรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้วมีบิดามารดาเป็นต้น ตลอดจนถึงเจ้าบุญนายคุณเทวดาประจำตัวข้าพเจ้า เทวดาประจำบ้านเรือนเจ้าที่เจ้าทางอินทร์พรหมยมเทพทั้งสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดิน ที่เพิ่นรับรู้ได้ก็มาร่วมโมทนาในส่วนบุญส่วนกุศลครั้งนี้ ที่ถ้าพวกท่านมีความทุกข์ก็ขอให้พ้นจากทุกข์พวกท่านมีความสุขก็สุขยิ่งยิ่งขึ้น ค่ะรอหลวงปู่มาค่ะ เราก็มาใส่บาตรไปทำบุญไปด้วยกันค่ะ บุญเล็กบุญน้อยก็เป็นบุญสะสมบุญ ขอให้เราร่วมโมทนาด้วยใจอันบริสุทธิ์ บุญนั้นก็จะเกิดแก่เฮาค่ะ รอหลวงปู่มาจ้ะ อ๋อ ลูกหลานอยู่สารคาม
โอ้สารคาม สาธุอิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถา อภิวาทนาสีลิสสะนิจจังวุฑฒาปจายโน จัตตารโอธัมมาวัฑฒันติ อายุอายุวัณโณ สุขัง พะลังบ่ทันตื่นบ่เด็กน้อย
ยังเลยค่ะ มาค่ะ ใส่บาตรแล้วกะ ไปกรวดน้ำอุทิศให้บรรพบุรุษเฮานำกันจ้า สาธุเด้อแม่ธรณีแม่คงคาเป็นทิพยาน บุญกุศลที่ข้าพเจ้าทำวันนี้ขออุทิศให้บรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้ว มีบิดามารดาเป็นต้นขอท่านได้รับผลบุญและร่วมอนุโมทนาในส่วนบุญส่วนกุศลครั้งนี้เด้อค่ะ นี่ก็คือบุญสำเร็จแล้วค่ะ